การพัฒนานวัตกรรมเพื่อการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน องค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม ตามที่นโยบายรัฐบาลได้กำหนดแนวทางการจัดเก็บรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยออกเป็นกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และได้มีระเบียบกระทรวงมหาดไทยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเทศบาลเมือง เทศบาลตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล ให้จัดทำฐานข้อมูล ระบบแผนที่ภาษี และทะเบียนทรัพย์สิน
งานพัฒนาและจัดเก็บรายได้ขององค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม ได้จัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน เพื่อพัฒนาและปรับปรุงประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้ และให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งตำบลพลสงคราม โดยปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
องค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จึงได้หยิบยกแนวคิด เมืองอัจฉริยะ ในการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการทำงาน เพื่อยกระดับการบริหารจัดการภาครัฐ Smart Government จึงได้นำนวัตกรรมการสำรวจด้วยอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนมาใช้ในการทำงานสำรวจ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความละเอียดสูง ชัดเจนถูกต้องในการทำแผนที่แม่บท ซึ่งอาศัยความร่วมมือจากผู้นำชุมชน และพนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม ในการสำรวจทางอากาศ และจัดเก็บข้อมูลในระบบที่เป็นปัจจุบัน และถูกต้องในการเอาไปใช้เป็นฐานประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โดยมีเป้าหมายเพื่อให้การดำเนินโครงการแล้วเสร็จในระยะเวลา 1 เดือน ให้ทันต่อเวลาในการจัดเก็บรายได้ และเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพความเป็นธรรม และก่อให้เกิดรายได้ในการที่จะนำมาพัฒนาท้องถิ่น
การสำรวจพื้นที่หมู่บ้าน ตัวอาคาร พื้นที่เกษตร และพื้นที่อื่น ๆ ในการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม เดิมทีเราจะใช้การเดินสำรวจประกอบกับใช้ภาพถ่ายทางอากาศ ซึ่งจะใช้ระยะเวลานานในการเดินสำรวจตัวอาคารแต่ละหลัง เนื่องจากพื้นที่ตำบลพลสงครามมีขนาดใหญ่ และภาพถ่ายทางอากาศที่เรามีนั้นไม่มีความชัดเจนและไม่เป็นปัจจุบัน เมื่อมีการ นำนวัตกรรมการสำรวจด้วยโดรนมาใช้ทำให้เราสามารถประหยัดระยะเวลาในการสำรวจ และยังได้ภาพถ่ายทางอากาศจากโดรนที่มีความคมชัดละเอียดและมีความแม่นยำง่ายต่อการนำไปใช้ในงานแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน และยังสามารถต่อยอดไปใช้กับงานอื่นได้อีกด้วยค่ะ
นอกเหนือจากนวัตกรรมสำรวจด้วยโดรนแล้ว องค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม ยังได้พัฒนาแอปพลิเคชันในการสำรวจภาคสนามที่ลดระยะเวลาในการเก็บข้อมูล โดยเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลครัวเรือน เพื่อระบุเจ้าของทรัพย์ เจ้าบ้าน และบุคคลที่อยู่ในบ้าน เพื่อนำมาใช้พิจารณาตามหลักเกณฑ์การประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ผลสัมฤทธิ์ของการพัฒนานวัตกรรม ทำให้พนักงานส่วนท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม สามารถดำเนินโครงการภายในระยะเวลา 1 เดือน และมีระบบแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน LTAX 3000 เวอร์ชัน 4.0 ที่เป็นปัจจุบันตามมาตรฐานของกรมการปกครอง ประหยัดงบประมาณ รายจ่ายในการสำรวจและการจ้าง พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการฝึกอบรมในโครงการ มีทักษะในการปรับปรุงข้อมูล และที่สำคัญข้อมูลที่มีความละเอียดชัดเจน ทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในการประเมินภาษี และยังจะต่อยอดนวัตกรรมไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ ด้านการรับบริการผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้ฐานข้อมูลของระบบแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนานวัตกรรมต่อยอด ตามนโยบายของเมืองอัจฉริยะ
ตามที่รัฐบาลมีนโยบายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการจัดทำแผนที่ภาษี เพื่อให้มีการจัดเก็บภาษีได้อย่างครอบคลุมถูกต้องครบถ้วน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลพลสงครามจึงได้มีการจัดทำแผนที่ภาษีขึ้น และมีการนำข้อมูลต่างๆที่ได้จากแผนที่ภาษีมาปรับใช้กับงานบริการด้านอื่นๆขององค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม เช่นงานขออนุญาตก่อสร้าง งานสนับสนุนน้ำอุปโภคบริโภคให้กับประชาชน งานรับเรื่องราวร้องทุกข์ งานรับลงทะเบียนผู้สูงอายุเด็กแรกเกิด งานพัฒนาศูนย์เด็กเล็กรวมถึงงานการท่องเที่ยวของตำบลพลสงคราม ซึ่งตำบลพลสงครามมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ เช่นศูนย์การเรียนรู้ก่อนประวัติศาสตร์บ้านโนนวัด ปรางพลสงคราม ป่าชุมชนของตำบลพลสงคราม ทั้งนี้การนำข้อมูลที่ได้มาใช้ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการขององค์การบริหารส่วนตำบลได้อย่างรวดเร็ว และเกิดประสิทธิภาพ
องค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่ผลักดันโครงการจนเสร็จสิ้นเป็นไปตามวัตถุประสงค์ คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม จะยึดมั่นในการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลพลสงคราม ให้สอดรับกับการเก็บรายได้ที่ประชาชนต้องอยู่ได้ กินดี และมีความสุข